ไขรหัสลับในราชกิจจา การเลื่อนยศพลเอกพิเศษที่มอบแด่ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Infinity File ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญยิ่งยวดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่พระบรมราชโองการอันสำคัญยิ่ง นั่นคือการประกาศให้พลเอกหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงดำรงตำแหน่ง รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพระบรมราชโองการนี้ครับ และผมขอบอกเลยว่าทุกถ้อยคำในราชกิจจานุเบกษานั้นมีความหมายเสมอ และการแต่งตั้งครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมก่อนเลยนะครับ เหตุผลในการเลื่อนยศแม้ทรงพระประชวรอยู่ หลายท่านอาจสงสัยว่า ในเมื่อพระองค์ภาทรงพระประชวรอยู่ทำไมจึงมีการเลื่อนยศในครั้งนี้ การเลื่อนยศในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติในธรรมเนียมปฏิบัติของราชสำนักและกองทัพเลยครับ มีเหตุผลสำคัญหลายประการที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจในครั้งนี้ครับ เหตุผลที่ 1 การตอบแทนพระราชกรณียกิจ การเลื่อนยศถือเป็นการตอบแทนและยกย่องพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอดครับ ซึ่งทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านความมั่นคง สังคม หรือการต่างประเทศ การเลื่อนยศในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการเชิดชูพระเกียรติยศที่ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องครับ เหตุผลที่ 2 การยืนยันสถานะทางทหาร แม้พระองค์จะทรงพระประชวรแต่สถานะทางทหารและบทบาทในโครงสร้างของกองทัพยังคงอยู่ การเลื่อนยศจึงเป็นการยืนยันและรักษาลำดับขั้นในโครงสร้างการบังคับบัญชาตามหลักการที่กำหนดไว้ และไม่ได้หมายความว่าพระองค์ต้องทรงกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในทันที เหตุผลที่ 3 การแสดงพระบารมีและขวัญกำลังใจ การแต่งตั้งในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงถึงพระบารมีของพระองค์ และเป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชบริพารและประชาชนที่ติดตามข่าวสาร การที่ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการอย่างเป็นทางการ ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าราชสำนักยังคงให้ความสำคัญกับพระองค์อย่างสูงสุดครับ โอเคครับทุกท่าน เรามาวิเคราะห์ใจความสำคัญพระบรมราชโองการอันสำคัญนี้กันเลยนะครับ ตำแหน่งใหม่ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ ประเด็นแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือความสำคัญของตำแหน่งใหม่ที่ทรงได้รับ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ คือหน่วยงานหลักที่มีภารกิจในการถวายอารักขา และรักษาความปลอดภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง ซึ่งเป็นงานที่ต้องอาศัยความไว้วางพระราชหฤทัยอย่างสูงสุด และต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างรอบด้าน ทั้งในเชิงการทหาร การวางแผน และการบริหารจัดการที่ซับซ้อน การที่พระองค์ทรงได้รับการมอบหมายภารกิจสำคัญเช่นนี้ จึงเป็นการบ่งบอกถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ที่ทรงจะได้รับในอนาคตครับ ความหมายของคำว่า อัตราพลเอกพิเศษ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ครับคำว่าอัตราพลเอกพิเศษ ไม่ใช่เพียงแค่ยศที่สูงขึ้นตามปกติ แต่เป็นยศที่มีความหมายพิเศษตามกฎหมายทหาร ยศในอัตราพิเศษแบบนี้มักจะมอบให้กับบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด หรือสำหรับตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบในระดับที่ไม่ธรรมดา ซึ่งแตกต่างจากชั้นยศพลเอกธรรมดา การระบุว่าเป็นการแต่งตั้งในอัตราพิเศษนี้ จึงเป็นการเน้นย้ำถึงสถานะและความสำคัญของตำแหน่งรองผู้บัญชาการที่พระองค์ทรงได้รับ และแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของบทบาทที่พระองค์จะทรงเข้ามามีส่วนร่วม เจาะลึกนัยยะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการแต่งตั้ง การที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่การแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ย่อมมีนัยยะบางอย่าง มันอาจเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในราชสำนักให้สอดคล้องกับยุคสมัย หรือเป็นการส่งสัญญาณว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ และยังคงมีการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความมั่นคง การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการมอบตำแหน่ง แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงเป็นศูนย์กลางของประเทศ และยังคงมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ บทบาทอันยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ การแต่งตั้งครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งในเชิงของพลวัตและแนวโน้มการบริหารราชการในยุคปัจจุบันครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ในยุคที่โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การที่ราชสำนักได้มอบหมายบทบาทสำคัญยิ่งยวดด้านความมั่นคงให้กับพระราชธิดาอย่างชัดเจนเช่นนี้ ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าราชสำนักให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่การจัดกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการวางแผนและสร้างโครงสร้างที่แข็งแกร่ง เพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาติ การแต่งตั้งครั้งนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนถ่านเชิงบทบาทของราชวงศ์ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในพระราชพิธี หรือพระราชกรณียกิจตามแบบแผนเดิมๆอีกต่อไป แต่ยังก้าวเข้ามามีบทบาทในด้านความมั่นคง และกิจการสำคัญของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคต ข้อคิดและบทสรุปครับ การแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการมอบตำแหน่ง แต่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังคงมีบทบาทและเป็นศูนย์กลางของประเทศ และยังคงมีการปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ เมื่อเราได้ใช้เวลาพิจารณาและถอดรหัสเรื่องราวอันยิ่งใหญ่จากราชกิจจานุเบกษาในวันนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่จะช่วยจุดประกายให้ทุกท่านได้มองเห็นถึงความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ในทุกๆเรื่องมักจะมีเบาะแสที่ซ่อนอยู่เสมอ หากเราเปิดใจที่จะเรียนรู้และวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้อย่างแท้จริง สำหรับวันนี้หากทุกท่านมีความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือมุมมองเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมและทีมงานยินดีอย่างยิ่งที่จะได้อ่านและนำไปปรับปรุงครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องราวอันทรงคุณค่านี้มาจนถึงตอนท้าย การสนับสนุนจากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามช่อง Infinity File คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมงานของเราครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ